ครับผมอื้อหือ เอาแล้วครับผมไม้นี้พี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมจังหวะนี้อื้อหือวายมากับซองเรมาซองเรเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงอะไร
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยครับผมวันนี้เราก็จัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุน ห้าแปดศูนย์ครับผมแต่เราจะจัดกันไปตาละยี่สิบกันไปเลยนะครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมว คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิครับผมไปอือหือ จัดกันไปเลยครับผมตาละยี่สิบครับผมวายมาผมอือหือจังหวะนี้เรียกได้ว่าบวกมาค่อนข้างตึงครับผมแล้วก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมจัดกันมายาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจังหวะนี้ต้องรอลุ้นกันนะผมว่าพี่เสือของเราเนี่ยจะจัดหนักอือหือว่าวายมาผมอือหือจะจัดหนักจัดเต็มหรือเปล่าผมพูดยังไม่ทันขาดคำในวายเด้งเข้ามือไปแล้วนะครับอ่าวายเด้งมาอีกอือหือ เราต้องรอลุ้นกันต่อไปครับผมวายเด้งมาจังหวะนี้โอ้โหวายเด้งมาค่อนข้างรัวนะครับผมแม่จังหวะนี้ยังไงโอ้โหวายเด้งเข้ามือพี่เสือไปอีกพี่เสือก็ขยับตาปิ๊งปิ๊งไปเลยนะครับผม เราก็ต้องรอลุ้นกันไปยาวๆผมว่าพี่เสือของเราเนี่ยจะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาหรือเปล่านะครับผม
อื้อหือ
เอาแล้วครับผมไม้นี้พี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมจังหวะนี้อือหือวายมากับซองเรมาซองเลเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงอะไรมายาวๆโอ้โหซองเลสองร้อยคูณสิบไป แล้วนะครับผม พี่เสือเราจัดมาผมสองร้อยคูณสิบไปแล้วครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยทีเดียวนะครับผม เรียกได้ว่าจัดมาแปดร้อยกว่าไปแล้วเก้าร้อยกว่าไปแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆผมไหลมายาวๆเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โห พันกว่าแล้วผมพันกว่าไปแล้วนะครับผมพี่เสือเราจัดมา สองพันแล้ว สองพันไปแล้วจ้า ไม่ไหวผมอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละสี่สิบไปเลยผมโอ้โหลุยครับผมตาละสี่สิบครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาเลยผมเรียกได้ว่าจัดกันมาแบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันมาเรื่อยๆเลยครับผม พี่เสือของเราจังหวะนี้ยังไงโอ้โหวายเด้งมาวายเด้งมาค่อนข้างตึงครับผมโอ้โห วายเด้งมาตึงจัดจัดวายมาอีกเข้ามือพี่เสือไปอีกแล้วผมพี่เสือยังไงพี่เสือยิ้มหวานไปอีกครับผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมจัดมาเรื่อยๆผมจังหวะนี้ยังไงอ่างเปามาไหมอ่างเปาไม่มาแต่วายเด้งเข้ามือพี่เสือมาไม่หยุดเลยครับผมจังหวะนี้วายเด้งมาอีกสองตัวโอ้โห เรียกได้ว่าวายคู่มาเลยทีเดียวนะครับผมอื้อหือวายคู่สู่คู่คู่โลกเลยจังหวะนี้ยังไงโอ้โหพี่เสือเราพี่เสือเราโดดไปนะครับผมอื้อหือโดดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงอั่งเปามาหรือเปล่าอั่งเปามาหรือเปล่าจังหวะนี้อั่งเปาจะเต็มจอหรือไม่ต้องรอลุ้นครับผมอั่งเปายังไงอั่งเปามาเต็มจอโอ้โหสามร้อยยี่สิบคูณสิบไปแล้วครับผมอื้อหือ ไม้นี้ละจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผมพี่เสือของเรานะครับผมโอ้โห จัดกันมาเลยผมพันสี่พันห้าไปแล้วจ้าอือหือพันสี่พันห้าไปแล้วผมจังหวะนี้พันแปดพันเก้ายังไงสองพันหรือเปล่าสองพันหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันไปยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้อื้อหือไหลกันมาเรื่อยๆครับผมโอ้โหจัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยผมสามพันสองร้อยจุดศูนย์ไปแล้วครับผมอื้อหือ ค่อนข้างตึงครับผมมา จังหวะนี้ผมขออนุญาตแบบจัดโหดๆไปผมตาละหนึ่งร้อยไปเลยครับผมอื้อหือลุยครับผมตาละร้อยไปเลยครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยผมพี่เสือของเราจังหวะนี้ยังไงโอ้โหยิ้มหวานอีกแล้วนะครับผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องจัดกันไปยาวๆโอ้โหวายเด้งมาอีกวายเด้งมาค่อนข้างตึงครับผมเราจัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมจังหวะนี้หือประทัดมาหนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ครับผมค่อนข้างตึงครับผมเราก็จัดกันแบบโหดๆไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหพี่เสือของเราทำหน้าแอคอาร์สมาร์ทโฟนอีกแล้วนะครับผมหือจังหวะนี้จัดกันต่อเนื่องไปเลยผมพี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมเอาแล้วผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้สายสะโพกโยกย้ายไปแล้วนะครับผมสายสะโพกโยกย้ายแล้วจังหวะนี้ยังไงวายมาหรือเปล่าวายมาหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงพวงมณีมาเต็มจอโอ้โหสองพันห้าคูณสิบไปแล้วนะครับผม ไม้นี้ละสุดจัดจัดกันไปเลยนะครับผม จัดกันมาแบบโหดๆกันเลยทีเดียวนะครับผมจังหวะนี้ยังไงผมสี่พันกว่าแล้วสี่พันกว่าไปแล้วผม สี่พันกว่าแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลมาห้าพันไปแล้วห้าพันไปแล้วห้าพันสามห้าพันสี่ห้าพันห้าห้าพันหกห้าพันเจ็ดห้าพันแปดห้าพันเก้าไปแล้วครับผม จัดกันมายาวๆผมไม้สองหมื่นห้าไปแล้วนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าตึงจัดๆครับผมมาแล้วผมแล้ววันนี้พี่เสือเราก็บวกมาสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยก็ต้องพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ